เจ้ย จำปาดงนะคะ
ทำให้หน้าบ้านมันเละทุ่ม
นะคะเราก็จะตำ แกะกระถินนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่น้อง
แกะกระถิน
ค่อยลืมว่าค่อยเปิดกล้อง
วิดีโอนะคะ
กินกับ
ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงไม่เครื่องร้อน
เราก็แกะกระถินนะคะ ทางแม่ครัวก็เตรียมกับข้าวนะคะ
นายกฐินนะ
นี่ไง
การว่าจับ โอ้
โอ้โหนี่นะครับ
แต่ให้มันขึ้นไปก็ไม่ได้
เตรียมสำหรับกินกับขนมจีนน้ำยาป่า
กินกับขนมจีน น้ำยาอะไรนะ
ไม่ค่อยเอาไปให้
น้ำยาป่าสูตรสุรินทร์
ไม่ค่อยเอาไป
เผ็ดไหมมันจะเผ็ดไหมเหมือนน้ำยาใต้อะไรอย่างนี้ไหม
เผ็ด
น่าจะใช่ไหม อย่าเผ็ดมากนะมันจะแสบท้อง
ไม่ทำไมไม่จะให้ป่ายไม่กินข้าวหรือแม่มันวะ ลูกนอนอยู่เลย ไม่ว่าไม่พักก่อนเต็มที่ลูก เพื่อนโตมาถามอาการ เพื่อน พี่ชาย ถ่ายแม่ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง โจ๊ก โจ๊กก็
น้ำเอาใส่น้ำ
โอ้โตลงมาอยู่บอกมาเซ็นมาขนมที่รถ
ขนมจัง
ขนมทางแก้วมือสาวโอ้
อะไรปุ๊ ปุ๊เท่าไหร่นะ
บ่
เอาให้
เท่าไหร่ปุ๊
แล้ว
เออ5,000ก็ให้นาเดียหรอวะ
เออนั่นแหละเงินเดือนนาเดียเงินนาเดีย
โอ้มี5 บาทก่อน
เราก็ปวดเห็น ฮะ ปวดกระดูก ยางบาด โอ้จะไปยางเบ็ดมากหรอ
ขอบคุณครับโอ้อะไรเนาะ
เอาไปส่องไหม
มาซองละซองไก่เลยล่ะ
ส่องพ่อครัวก่อน
ครอบครัวหมอป่า
ส่งพ่อครัวหัวป่าก่อน
โอ้นะครับ
ฝั่งโน้นก็กำลัง
ขยันนะฮะ
เล่นอะไร เล่นอะไรบอก
ฝนตกทีไรต้องเห็นจับรถไถตลอดนะฮะ
นะคะนี่เนาะ
มีการข้าว
จับรถไถไม่รู้ทำอะไรนะคะ
เราจะปรับพื้นที่หน้าบ้าน
ปรับพื้นที่เนาะ
ให้เรียบ
กับใครบ้างเนาะ
เพราะว่าเวลาฝนตกก็จะมองเห็นจุดที่เป็นหลุม จะไม่เนียน
ไปเราไปดูพ่อครัวก่อน
ดูกล้องให้ด้วยเจ้ย
อ่า
มาดูกล้องให้คอยเนี่ย
ได้ได้ได้ จ้าพ่อครัวพ่อครัว อืม
หนึ่งสอง ตอนนี้เราก็จะได้เวลา
ได้เวลาแล้วนะคะ
นะฮะ เอากระชายใส่ไปในหม้อต้มนะครับผม หม้อเดือดแล้วนะ มาดูใกล้ๆดีกว่ามา
ทำอะไรเนาะ
น้ำยาขนมจีนสูตรสุรินทร์
พ่อครัวหัวป่านี่นะคะ
อู้หู พี่น้องสูตรสุรินทร์ครับ
นี่นะคะสูตรสุรินทร์นะคะ ลงไปแล้วนะคะ
ได้ข่าว
เมื่อวานเราก็ได้ทานได้กินข้าวทิพย์แล้วเนาะ
ในหม้อต้ม ใช่
ได้อะไร
ได้ข่าวว่าสุรินทร์สุรินทร์
มาวันนี้ครับ เซฟนะครับ
น้ำยาสูตรสุรินทร์บอก
เซฟเสือนะครับ
น้ำยาป่า
โอ
เชฟเสือพาไป
้น้ำยาปลาสูตรสุรินทร์
น้ำยาสูตรสุรินทร์โอ้เสียดายเสียดายเดี๋ยว
โอ้โหเสียดายเสียดายอีก
โอ
เสียดายอย่างเนาะ
้
ใส่ไปให้หมดไม่กระชายที่เราตำไง
โอ้
วัน
อืม
ใส่ไปให้หมดเลย
นี้นะคะสูตรแซ่บแน่นอนนะคะแอดเสือนะคะมา
วันนี้อาจารย์เสือจัดเต็มเลยนะครับผม
อาจารย์เสือบ่นี่
น้ำยาขนมจีนสูตรสุรินทร์เป็นน้ำยาป่าไม่ได้ใส่กะทินะ
ครับผม
จ้ะไม่ได้ใส่กะทิเนาะ
โอ้
ครับ
อืม
ครกใหญ่ๆนี่นะ
เพราะว่าถ้ากะทิเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรากินไม่หมดพรุ่งนี้มันจะบูด
จ้ะเออ
เราก็ทำน้ำยาป่าดีกว่ามันเก็บได้
เออเอา
ใช่นะคะ นี่ลงหม้อไปแล้ว
แล้วแต่คนชอบ
โอ
นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลีลาดูลีลาการเท
ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่น่าเชื่อเลย
สดเด็ดแล้วไม่ทำแบบนี้ไม่อร่อยใช่ไหม
แซ่บไม่แซ่บครับ
ส่วนไอ้
ย่าต้อง
ครับผม
ส่วนน้ำพริกเราทำมาจากสุรินทร์แล้ว
เวลา ทำย่าต้องทำอย่างนี้ด้วย
เอ
โอ
เอ้อ
อต้องทำให้แบบ
เออ
อันนี้เราทำมาจากสุรินทร์แล้วนะฮะ
ให้ตื่นเต้น
เออ
ก็คือเป็นปลาทูตำใส่ หอมกระเทียม
เออ
แล้วก็ปลาทูเค็ม
ใช่เนาะ
อืม โอ
พริก
สูตร
้เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้
ทุกอย่างคือพี่เสือทำเองหมดเลย
ยอด
นั่งคั่วแล้วก็นั่งตำด้วยตัวเองนะ
อืม
สุดยอดเก่งมากเลยเนาะ
วันนี้ย่าต้องกินหมด2 จานแน่
อาจารย์เสือนี่เป็นทุกอย่างนะ
นี่
จ้ะ
จางเสือ
เข้มข้นมากนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
กับข้าวกับปลาหายห่วง
ใช่ ใส่ลงไป
ลงหม้อแล้วเอ้
ลงหม้อแล้ว
ย
โอ้เสียดายเสียดาย
มีลีลาไหมเมื่อกี้ไม่มีใช่ไหม
เสียดาย
เสียดายโอ้ยล้างเอาอีก
มีเสียดายอีกนะ
ต้องอันนี้
แล้วนะคะ
ล้างน้ำ
เอาให้หมด
เสียดายโอ
เอาให้หมด
ล้างน้ำ
้
เอาให้หมดนะคะล้างเอา
ความนัวอยู่หมองนั่นแหละเนาะ
ใช่
แมน
โอ้โห
อุตส่าห์ทำเต็มที่แล้วใช้ให้หมด
ครับผม
ลุงช่างมาแล้ว
โอ้ลุงรวดลุง
ลุงช่างมาแล้วจ้ะ
เราก็ขอตัดสัญญาณภาพไปที่ห้องส่งแล้วกันนะครับผม
ใส่สัญญาณภาพนะคะมาตรงนี้
โอ้ตัดสัญญาณภาพมาตรงที่ลุงช่างนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูสัญญาณภาพตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่
ไป
จับภาพไม่ได้แล้วอาจารย์เสือเอ้ย ดูอาจารย์เสือดีกว่าเนาะ
โอ
นี่นะเข้มข้นมาก
้ เข้มข้นมากน้ำยาป่า
เข้มข้นจริงๆเข้มข้นจริงๆ
ที่ป้าสวนผักชอบ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงรสแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
อ๋อที่ร้อนเลยได้เลย
คนคนคนให้เข้ากัน
ไอ้ใบมะกรูดอยู่ไหนอ่ะ
น้ำมะกรูดแล้วอยู่ที่เย็นนะ
เดี๋ยวเราต้องใส่ใบมะกรูดด้วยตอนจบ ให้หอมหอม
วันนี้จะกินขนมจีนอิ่มอร่อยเลยเนาะ
ได้กลิ่นหอมยังได้กลิ่นหอมยัง
หอมแล้วหอมแล้ว
หอมแล้วหอมแล้ว
เข้มข้น
ย่าก็ส่องนะคะย่าก็แอบส่อง
หอมแล้ว
โอ้ยหอมมากเลยตอนนี้
ส่องลุงด้วยส่องลุงด้วย
กลิ่นตลบอบอวน
ใบมะกรูด
อยู่ที่ตลาดมันก็ไม่มี
ก็เหรอ
เออเอานี่แหละมันก็หอม ทุกคนก็อยู่ในที่ร่มนะคะก็มีแค่
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวนะคะอยู่ในกลางแจ้งนะคะทำกับรถไถตอนฝนตกนะคะฝนตก อ้าวฝนเข้ามาในครัวแล้ว ที่ไหนรถไถ
โอ้หม้อใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยหม้อใหญ่แล้วกินแบบ
ไม่ได้ใส่ลูกชิ้นใส่อะไรเนาะ
สูตรที่สุรินทร์เขาจะไม่ใส่ลูกชิ้นเลย
ใช่โอ้มันอร่อยแล้ว
เขาบอกว่าลูกชิ้นอ่ะมันจะทำให้คาว
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้คือเราย่างปลาทูเค็ม ปลาทูคั่วพริกอะไรคือมันหอมอยู่แล้วถ้าเราไปใส่ลูกชิ้นปลาปุ๊บมันจะคาวอันนี้คือสูตรใครสูตรมันเนาะแล้วแต่นะฮะ
ใช่
ปิดฝาไว้ก่อนนะครับเราให้เดือดแล้วก็ปรุงรสนะ
ปิดฝาไว้แล้วนะคะ
หอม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 
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกด้วยนะคะ ช่วยสั่งผลิตภัณฑ์สินค้าของทีพีสกินนะคะเซรั่มเจล
ฝนยังคงตกอยู่นะฮะ
ฝนนะ
ล้างหน้าครีม
ตอนนี้นะคุณผู้
คะตก
อาบน้ำ
ชมนะครับ
นะคะทั้งปล่อยๆ
นะคะสบู่ฮันนี่โซฟนะคะโกโก้นะคะ
ลุงช่างก็ไม่รู้ทำอะไร
คอลลาเจนนะคะเปิดตัวน้องใหม่ที่สั่งที่ซื้อนะคะในช่อง นะคะสวที่อา
ตอนนี้ก็นะคะทำไปเรื่อยๆเนาะ เราก็อยู่ในครัวนะคะแกะเม็ดกระถินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวลุงก็นะคะกำลังทำอะไรเนาะเดี๋ยวปรับที่บ่หรือว่า
มองนะคะ
โอ
เละเละเละแล้วเละแล้วเละแล้วถ้าไม่เละไม่ใช่ลุงช่างแล้วพี่น้อง
้เละตุ้มเป๊ะแล้ว ใช่
โอ้โหดูบรรยากาศโอ้โหดู FC ฝนสายฝนโปรยโปรยเลยดู บรรยากาศหน้า อะไรคะ หน้า
หน้าฝน
ไปประเทศบานอน
<laughs>
เละแล้วเละแล้ว
เละแล้วละเละตุ้มเป๊ะแล้วเนี่ยค่ะโอ้ นะคะป้าก็มาเลย
เอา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 แกล้งแล้ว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 เอ้ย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 
เอา <laughs>
เอ้
ค่ะขอบคุณนะคะ
ยป้า
<laughs>
ไอ
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
้
ก็หยอกหยอกแล้วค่ะมีความสุขดีเนาะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ป้าโดนแกล้งแล้ว